ห้องครัวป่ะเอ้ยห้องน้ำป่ะกูว่า
อยู่ห้องน้ำผมแฟดเข้าไปแล้ว
เฮ้ยบนหลังคาสามชั้นโดดลงไปมุสลิมโดดไปมุสลิม
โอเค
โดดไปหลังคามุสลิม
ได้ละ
ปืนอะไรมินิไม่น็อกหรอก คุณวินผมไปช่วยเปล่า
มาเดี๋ยว
ช่วยหมอคนโหดอยู่แล้วคุณพินผมรู้ เข้ามาก่อนแมว
เริ่มไปเหลือหนึ่งแล้วมั้งอ่ะ เล่นได้นะ
มาย่าน
ต่อยจนตายนี่เหี้ยจริงนะไอ้สัตว์เอาหมัดต่อยจนตายเออเห็นอะไรละ
ไปโพ เก็บไม้นะมีคำถามมั้ง
พวกมึงไปนู่นกันแล้วเหรอกูยังคุยอยู่เลย
ที่พี่ถามจริงกูจะยิงไม่ตกจริงดิวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่กูยิงหลังอูอยู่ หลังปั๊มมีสองตัว มึงไปดู replay ยัดแม่
เห็นแม่มึงพักเลยนะว่าวันไหนสัตว์
ไอสัตว์มึงไปดู replay ก่อนค่อยพูดกับกูแมวยัดแม่
เออฟัก
เออมึงว่า
หลังปั๊มอีกตัวนึง ข้ามไหม
กูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
มึงค้ำให้เพิ่มเลยเออ
ของแล้วกูตายคุณบินเนี่ยเข้าไปดิมันอยู่หน้าเลย
มีรถขับมาจอด
เบา
มีรถขับมาจอดข้างหลังกูนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เออระวัง
ข้างหลังกูมี
ขวาประตูบ้านระวัง มีเน็ตปะ หลังบ้านใหม่โดนลุมเหรอคุณบีโดนลุมยับเลย ในบ้าน โดดออกมาแล้ว
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่ซ้ายใกล้พี่เลย
อะไรเฮ้ยอะไร
หลังบ้านเจ็บมากภูนัดเดียวตาย
โหลดเลยโหลดเพื่อน
<laughs>
อะไร
การสูญเสียย่อมมีชัยชนะเกิดขึ้นเสมอคุณบี
มึงเห็นกูยิงไหมมันบักอะ
มันติดไว้ปืนมันติด
ติดดิยิงติดเนี่ย
กูยิงติดศพอะ
เออนี่จะว่ามันไม่ได้นกดาว
ไม่รู้ น่าจะชุบตัวล่างปะน่าชุบตัวล่างอยู่
ไอ้มีตัวขวาบนด้วยนะภูระวังตรงนี้
น่าอยู่กับกูปะ ดูซ้ายสุดไปนะคุณต้องหาเกาะเฮ้ยขับรถ
หน้ากู
พอมาชิดหินข้างหน้าแล้วนะ เนี่ย
กำลังไปช่วยเพื่อน
พอมาชิดหินนี้แล้วนะ
ได้เหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ได้แล้วอยู่นี่
พอมาชิดหินที่กูบอกอะนะสะพานก็มีไว้ใต้สะพานก็มี
เร็ว
หมายอยู่
ระยะเบอร์เดียวฉายแสง
ใต้สะพานเจ็บเม็ดหนึ่ง ใต้สะพานดาว
ระยะเบอร์เดียวฉายแสง
คุมไม่ได้ได้ไงวะโอ้ยิงอย่างเยอะ
ใต้สะพานเหรอเอ้ยเหลือตรงไหนพู
ใต้สะพานน้องแล้วนะกูยิงตัวหนึง
เฮ้ยถ้า
อีกตัวหนึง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 
สุดท้ายแล้วอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยเพิ่มได้แล้วเนี่ยเจน
ทุบได้นะแมวเพื่อนมันอยู่ใจเย็น
เอามาคำนี่ก่อนดิ
หลังตึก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 
จะได้ไอ้กำลังเข้าประตูเดี๋ยวกูยิงให้
ไปเพิ่ม
ข้าตึกคาสิโนเจ็บแล้วพูด2 เมตร
ปวดจริงๆเลย
คนบินถึงเวลาคนไปชุบแล้วหรือกูต้องไป
คนเวียนแฟงอยู่เลย
แล้วกูไปชุบให้
โปคุยแหละโปไอ้สัตว์
ไม่อันนี้ไม่ใช่ตัวโปร
แค่ตัวนี้
ตัวที่โดนยิงกูเนี่ย
เฮ้ยหมูมันเดินมาหากูเลย ไหนบิด
มันมาเนาะมันมาเนาะ
เป็นชื่อ
บ้านไหนน็อก
มันมา
มาไปช่วย
เอาตัวนึง ไม่ตัวนึง
แต่ตัวเดียวแล้ว
แม่ไอสัตว์เด็ดไม่ลง
บ้ามั้ง
น็อกอีกน็อกอีก
เดี๋ยวชั้นไหน
ไปชั้นสองไป
อันสองอันสอง
เป็ดไอ้ผมแฟด
หน้าห้อง หน้าห้องข้างหลังอ่ะ
ไอ้ผมแฟดห้องหลังฮะ
ห้องเราเฮ้ยมันตายไปตัวนึง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตึกพี่จ๊อบชั้นหนึ่ง ชั้นสองก็มี ชั้นสองจะน็อกแล้ว
เพิ่มระวังอาจจะเจอ
มากูมากูมากูกูหน้ากูหน้ากู น้องเหมือนชนว่ะชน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 บ้านกู
ช่วย
เออกูเห็นละ
เติม
น้องสอง
รอ
รอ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 
ความให้แล้วกัน ไอ้ภูเติมแล้วความให้
ออปชั่นรอนะเว้ย
หลังบ้าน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 
เออ
อย่า
หลังบ้าน
เอาชั้นอยู่
ลืมออปชั่นนะเว้ย
หลังบ้านหลังบ้านเลยสองตัวหลังบ้านสองตัว
เอาชั้นอยู่เอาชั้นอยู่เอาชั้นอยู่
เจ็บกูเจ็บ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งแล้วก็เรียกเรียกโอ้โหแม่ง
ตาย
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยเกือบโดนแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นกูเข้าจะเข้า
ไหนอยู่ห้องขวาปะ
ห้องขวาห้องขวาห้องขวา
บ้าน บ้านเพื่อนเข้าบ้าน
ห้องขวาห้องขวา
ห้องไหน
ห้องไหน
ห้องขวาห้องขวาห้องขวา
ห้องขวาที่บินบอก
อ่ะอยู่ห้องน้ำนะเออ
ห้องนี้ใช่
เออ อาจจะอยู่ห้องลึกห้องน้ำห้องน้ำ
ไล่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 
ตาย
สวย
เออ
กูอยาก
บ้านไหนน้อง
เขา
ไหนน้องอ่ะ
ไม่กลางวงกลางวงน็อกกลางวงน็อกสโมก
ขาวขาว
ไปบ้าน
อ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
ไปควันทำไมอ่ะ
ยิงให้
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีหมด
ตรงไหนน้อง
ข้างหน้าข้างหน้าน็อกสามน็อกน็อกสามน็อก
ขวาขวาขวาน็อกขวาน็อกขวาน็อก
ร้อยกูหน่อย
แล้วแต่มึงอ่ะมึงเล่นเลย
ไอ้ผมเสียเปรียบ
น็อก
ตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้
เพื่อน
บอกกันยิงฟรีเลย
มันไอ้เหี้ยนั่นมันตายแล้วว่ะนอกวงไอ้พี่เอ็กซ์ทีมไป
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ห้องน้ำตายยังไหนเหี้ย
ได้สองตัวสองตัวกำแพงหน้าพี่เลยกำแพงหน้าพี่เลยพี่วิน เขาวิ่งเข้าอู่วิ่งเข้าอู่เจ็บวิ่งเข้าอู่เจ็บอีกสามตัวอยู่หลังบ้านสองชั้น
ร้อนมันร้อน
เจ็บตัวนั้นเจ็บตัวนั้น เยอะเหี้ย
เอาสามแล้ว
แต่ตัวเดียวแล้ว
แต่ตัวเดียวแต่ตัวเดียว
แม่กูมาเบรกเป้า
เอ๊ะ
มาดิสัตว์
เก่งยิงมาคานหลบไปคนวิน
เซฟเซฟ ไอ้เหี้ย สี่ตัวสี่ตัว
ไปบิน เออจะชนว่ะชน
มาทางกู วอยนะ
รถคว่ำรถคว่ำพี่บินสองตัวนั่งอยู่บนรถคว่ำ มีแล้วชนแล้วมีชนแล้ว
เออกูช่วยกู
เออ
ไม่อยู่
ไปทุบเพื่อน
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ที่มาร์คสองหลายตัวนะคุณภาพกันนะห้องน้ำก่อน
ไม่ก็กูยิง TKO อ่ะ
ทีโยข้างหน้ากูนะตัวนึงแล้ว
คุณภาพกันอ่ะกูเปิดเข้าไป
ถูกแล้ว
มันขาวบีมันขาว บีเจ็บแล้วบีกูระเบิดเข้าไปนะบีระวังระเบิด พอก่อนเพื่อน
ช่วยมาแล้ว
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ทางขวามีปะ
กูฉีกซ้ายกูฉีกซ้ายให้กูฉีกซ้ายให้
เรื่องของขวาเอ้ยตายกู
เออพี่เรามาตัวหนึ่งอะหน้ามึงอะ
ช่วยบีหน่อยคนนึง
ล็อก มึงทำได้ปะ
ไม่ได้ นะแม่งเอ้ยบ้านสองตัวเลย อ๋อมันไม่ใช่นี่หว่ามันอยู่นี่บ้างมันทับอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูนึกว่ามึงอยู่รอบนอกอ่ะ
กูตัวอยู่ไหน
กูควรโอ้ย แล้วกูยิงมันเจ็บมากด้วย
ไอ้เหี้ยขาดไม่กูทำไม่สัตว์ดี
เฮ้ย
ธรรมดาแมวไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้อง
โอ้ my god ในเมือง
เจ็บมากกูยิงมันเจ็บมาก
ตัวทนายใช่ปะ
เออ ตัวซ้ายตัวในเมืองอ่ะกูยิงมันเจ็บ
เอาตัวบนเขาก็
ทำดิ
บ้านกลางตัวหนึ่งบ้านบ้านสอง
สามชั้นขึ้นไปชุบสามชั้นขึ้นไปชุบ
ชั้นไหนแมวน้องชั้นไหน
ทั้งสาม
สามขึ้นไปชุบแล้วน่ะ
ไป
โดนไฟโลกันกู
เหรอครับ ครับใจเย็นนะเอ้ยมีขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ช้ากูช้ากูช้ากูเออ
ก่อนขึ้นก่อน
เบาเบา
มีไฟหน้าบ้านให้อยู่
ทางกูทางกู
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เจอ
เบาเบา
ไปเข้าห้องน้ำ
มาดิเย็ดแม่
เหรอครับ
ตีโตไอ้สัน
ครับผมเหรอครับ
มีตัวแมว
ซากซาก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ครับ
เออ
กระโดดลงมาตกกูเลย
กูซากว่ะ
เอาอยู่บ่
สวยพี่
อ๋อมา เราจะตายอีกแล้วเหรอเนี่ยบีนสู้ๆเพื่อน จัดเข้ามาเลย น้อง นาย
แมวมึงขับมาดิ
เยอะ
สวยเดินบนได้เด้อ
ยิงฟรีป่ะ
เต้าเหรอ
เออ
โอเค เขาก็บวกกันพี่หรอ
พูดแล้วพู
ไอตัวในสโมองพู
รอเฮ้ย บูนะกูโอ้ยเฮีย
โอ้ย
เดียวบูมาเลย บูมากูเดี๋ยวบู
ไม่ได้มองอ่ะ
ไม่ได้มองอ่ะ
แล้วยังไงพี่ต้นไม้ทาง280
ดูไปแล้ว
บอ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  เออ ปีน
หน้ากูตัวนึง
มีอีกตัวนึง
มึง
โอ้
เห็นมอไซค์ขับไปปะ
เออมอไซค์อยู่ไหนอะ
เอ้ยอยู่กับกูตัวนึง แหมพี่ช่วยกูหน่อยดิ หน้าบ้านกูเลยอยู่มักสาม
ไปมา
ตาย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 
เฮ้ยสวยอยู่
เอ
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป